จังหวัดสุรินทร์เพิ่นก็มีการจัดโครงการนะคะหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวค่ะเพิ่นได้ลงพื้นที่ไปที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ โดยอยู่ที่โรงเรียนบ้านตรำดมนะคะตำบลตรำดมอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะคะนายพิจิตรบุญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เพิ่นก็ได้เป็นประธาน เปิดงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว จังหวัดสุรินทร์ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีนายวสันต์ชิงชนะนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ปลัดจังหวัดสุรินทร์นายอำเภอลำดวน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และก็สมาชิก หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว เข้าร่วมในพิธี สืบเนื่องด้วยนะคะ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงได้จัดตั้งมูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือว่าพอสว เพื่อที่จะจัดหาและก็ส่งเสริม ให้มีแพทย์และก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัคร ทั้งส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคมาปฏิบัติงาน เพื่อที่จะซอยเหลือให้การส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรคการรักษาพยาบาลและก็ฟื้นฟูสุขภาพอนามัยให้แก่ราษฎร ในท้องถิ่นธุรกันดารและก็ที่อยู่ห่างไกลการคมนาคม ที่บ่สามารถมารับบริการด้านการแพทย์และก็สาธารณสุข ได้โดยสะดวก โดยมีบริการด้านทันตกรรม แพทย์แผนไทย และก็โรคทั่วไป โดยประชาชนนะคะสามารถที่จะเข้ารับบริการได้ โดยบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ